อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับคุณครู Suhaila Awaebesa นะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามาเรียนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนู้นนะคะ นั่นก็คือการใช้โปรแกรม เวิร์ดแพด นะคะ สอง การใช้งานโปรแกรม เวิร์ดแพด นะคะ เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับสร้างงานเอกสารนะคะ ในรูปแบบต่างๆนะคะ ซึ่งมีวิธีการใช้งานดังนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อของโปรแกรม เวิร์ดแพด นะคะ นั่นก็คือการพิมพ์ข้อความนะคะ การพิมพ์ข้อความนะคะ ที่ต้องการโดยการกดแป้นนะคะ ที่แผงแป้นอักขระ หากต้องการเปลี่ยนแบบอักษรนะคะ นักเรียนสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ คลิกเมาส์ค้างไว้แล้วลากเมาส์เพื่อเลือกข้อความที่ต้องการเปลี่ยนแบบตัวอักษรนะคะ อ่า อย่างเช่นนะคะ ให้เราคลิกเมาส์ตรงนี้นะคะ หรือตรงนี้ก็ได้นะคะ เมื่อเราคลิกแล้วนะคะ หน้าต่าง หน้าต่างตรงนี้ก็จะปรากฏขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกแบบอักษรที่เราต้องการนะคะ อ่า อย่างเช่นดังตัวอย่างนะคะ คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีตรงนี้นะคะ ก็คือใช้แบบอักษร Iris ยู พี ซี นะคะ ต่อไปนะคะ เลือกแบบอักษรนะคะ ฟอนต์ที่ต้องการ เมื่อกี้เราเลือกไปแล้วใช่ไหมคะ ฟอนต์ที่เราต้องการ หากต้องการเปลี่ยนขนาดนะคะ เปลี่ยนขนาดของตัวอักษรให้ทำตามขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือให้เราคลิกตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกขนาด สี่สิบสี่ นะคะ จากนั้นเลือกขนาดตัวอักษรที่ต้องการนะคะ หากต้องการเปลี่ยนสีตัวอักษรนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะไปเลือกนะคะ ที่มีตัว A แล้วก็มีสีระบุอยู่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็เราก็สามารถเลือกสีที่เราต้องการทั้งหมดนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ หากต้องการเปลี่ยนรูปแบบของตัวอักษรนะคะ ให้ทำตาม ทำตามขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ แล้วคลิกเลือกตัวนี้นะคะ B นะคะ แล้วก็ I เอียง แล้วก็ U นะคะ แล้วก็มีขีดเส้นใต้ ปุ่มที่ต้องการเปลี่ยนรูปแบบนะคะ มีดังนี้นะคะ ก็คือ B ทำให้ตัวอักษรหนานะคะ ตัว I เอียงตัวตัวนี้นะคะ ตัวอักษรจะเป็นตัวเอียงนะคะ ตัว U ที่มีขีดเส้นใต้อยู่นะคะ ตัวอักษรจะเป็นตัวขีดเส้นใต้นะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อกี้เรา เรียนในเรื่องของการพิมพ์ตัวอักษรแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนี้ก็คือการบันทึกข้อมูลที่เราพิมพ์เมื่อกี้นะคะ ก็คือการบันทึกข้อมูลที่พิมพ์นะคะ เมื่อพิมพ์เอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ ควรบันทึกข้อมูลไว้เพื่อจะได้นำข้อมูลเหล่านั้นนะคะ กลับมาใช้งานได้อีกนะคะ โดยปฏิบัติดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือคลิกที่ไฟล์นะคะ ไฟล์ตรงนี้นะคะ ไฟล์ เลือกคำสั่ง Save As นะคะคำสั่ง Save As นะคะ ตรงนี้ จากนั้นนะคะ ไปที่ Save In นะคะ Save In ก็คือให้เราเลือกนะคะว่าจะเก็บข้อมูลไว้ที่ใดนะคะ ในตัวอย่างต่อไปนี้ก็คือเก็บที่ My Document นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ก็คือ File Name นะคะ ชื่อไฟล์ให้พิมพ์ชื่อไฟล์เอกสารที่ต้องการบันทึกนะคะ ตรงนี้ File Name นะคะ ก็คืองานที่เราได้ทำเอาไว้นะคะ เราจะตั้งชื่อว่าอะไรนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อในช่องนี้ได้นะคะ เมื่อ เราเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็คลิก Save เพื่อบันทึกข้อมูลตรงนี้นะคะ คลิก Save ตรงนี้นะคะ การเปิดดูไฟล์เอกสารที่บันทึกนะคะ ให้คลิกไฟล์และเลือกคำสั่ง Open นะคะ จากนั้นคลิกเลือกไฟล์ที่ต้องการแล้วกด Open นะคะ เรามาดูรูป ไม่มีรูปนะคะ สรุปบทเรียนนะคะ การพิมพ์ข้อความพิมพ์ข้อความที่ต้องการนะคะ โดยการกดแป้นที่แผงแป้นอักขระนะคะ แล้วก็การบันทึกข้อมูลที่พิมพ์นะคะ เมื่อพิมพ์เอกสารเรียบร้อยแล้ว เราก็ควรบันทึกข้อมูลไว้นะคะ เพื่อที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นกลับมาใช้งานได้อีกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ภาระงานหรือใบงานนะคะ ไม่มีนะคะ เดี๋ยวเรา มาดูในคาบต่อไปนะคะ ว่าเราจะมาเรียนในเรื่องอะไรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์